การใช้มิเตอร์ วัด หาจุด สัญญาณบัสเลท จะต้องกลับสายมิเตอร์เสียก่อน ตั้งที่คูณหนึ่ง สายสีดำ สายมิเตอร์สีดำจับที่ไฟลบ จี้หาจุดสัญญาณนะครับ จุดที่เป็นสัญญาณไฟจะต้องกระพริบ จุดที่เป็นสัญญาณนะครับ ไฟจะต้องกระพริบ จะมีอยู่สองจุดนะครับ จุดที่หนึ่ง อยู่ที่ เสียบสาย speed มอเตอร์หลักนะครับ ถ้าสีแดงค้างไม่ใช่นะครับ สีแดงค้าง จะไม่ใช่ จุดสัญญาณบัสเลทไฟจะต้องกระพริบ จี้หา ไปเรื่อยๆ สีแดงค้างไม่ใช่ ไฟแดงค้างไม่ใช่ ไฟไม่ขึ้นก็ไม่ใช่นะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นก็ไม่ใช่ ไฟจะต้องกระพริบ หาด้านหลัง ไม่มี จุดสัญญาณน่าจะอยู่ด้านหน้า ไฟค้างแดงค้างไม่ใช่นะ ไฟจะต้องกระพริบ น่าจะ จุดนี้นะครับน่าจะใช่นะครับไฟกระพริบแล้ว นะครับนี่ไฟกระพริบ ไฟกระพริบแล้วครับ จุดนี้นะครับ จุดสัญญาณนะครับ มอเตอร์หลังนะครับ มาดูอีกที ชัดๆนะครับ เพื่อความชัวร์ นะครับเอาให้แน่ใจนะครับใช่หรือไม่ กระพริบนะครับ กระพริบครับ เมื่อได้จุดสัญญาณแล้วเราก็จะมาต่อสายสัญญาณ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวังนะครับในการบัดกรี ที่มันแคบนะครับ ระวังตะกั่วจะไปเลอะ ตัวอื่นนะครับ ตัวที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับต้องระวัง อาจจะทำให้บอร์ดเสียหายได้ เสร็จแล้วแล้วก็ จะมาเช็คอีกครั้งหนึ่ง ว่าสัญญาณออกมา สายไฟที่เราบัดกรีหรือไม่ ดูนะครับ นะครับไฟกระพริบนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องเอามาต่อรวมกันนะครับ มีขั้วสายไฟ แล้วก็มีมอเตอร์ brushless มี speed นะครับ นำมาต่อนะครับ ส่วน speed ต่อไฟจากบอร์ดมาใช้ได้เลย ระวังขั้วบวกขั้วลบด้วยนะครับ เสียบสายไฟนะครับ เสียง speed ทำงานนะครับ ลองเปิดรีโมท สัญญาณจับแล้วนะครับ ไม่หมุน แสดงว่าที่สายสัญญาณ มีปัญหานะครับ น่าจะเสียบ รูสัญญาณผิดนะครับ เดี๋ยวต่อใหม่ เสียบใหม่ครับเสียบรูผิด ด้านบน เสียบไฟอีกครั้ง เปิดรีโมท อ่า ทำงานแล้วครับ ได้แล้วครับ มอเตอร์หางหมุนแล้วนะครับ ใช้ได้ สู้มือเลยนะครับ แสดงว่า ไจโรทำงาน ได้ดี